Thailand Music Countdown ยกระดับอุตสาหกรรมเพลงไทยส่งรายการชาร์ตเพลง ผลักดัน T-Pop สู่ระดับโลก Thailand Music Countdown TMC ยกระดับวงการ T-Pop ไทยให้ก้าวไกลระดับสากลผ่านการร่วมเสวนาบนเวที iCreator Conference สองพันยี่สิบสี่ ในหัวข้อ The Global Rise of T-Pop การส่งออกคลื่นลูกใหม่จากเวที T-Pop สู่ระดับโลก โดยมีคุณอารีอารีจิตเสถียร Chief Executive Officer Company บริษัท True ซี เจ Creation และคุณพัฒนีจริยธนากรรมการผู้จัดการบริษัท Exit สามหกห้า จำกัดผู้อยู่เบื้องหลังการผลิตรายการ Thailand Music Countdown ร่วมเสวนาเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับศักยภาพและอนาคตของวงการ T-Pop พร้อมด้วยคุณรัชชานนท์เรือนเพชรหรือกันพร็อกซี่ศิลปิน T-Pop ชื่อดังที่กำลังมาแรง คุณอารีอารีจิตเสถียร Chief Executive Officer Company บริษัท True ซี เจ Creation กล่าวว่าการเติบโตของ T-Pop ในปัจจุบันมีความน่าสนใจ แต่สิ่งที่ขาดไปในยุคนี้คือพื้นที่ให้ศิลปินได้แสดงศักยภาพ เช่น รายการเพลงหรือชาร์ตเพลงที่เคยได้รับความนิยมในอดีต ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยผลักดัน K-pop สู่ระดับโลกรายการ Thailand Music Countdown จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเติมเต็มช่องว่างนี้ เราใช้มาตรฐาน ระดับสากลของ M Countdown จากประเทศเกาหลีใต้มาประยุกต์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพื่อให้ศิลปินไทยมีพื้นที่ที่พร้อมจะพัฒนาไปสู่ระดับโลก ด้านคุณพัฒนีจริยธนา Managing Director บริษัท Exit สามหกห้า จำกัดเปิดเผยว่าการเปลี่ยนแปลงของ T-Pop ไม่ได้มีแค่ความนิยมในตัวศิลปินไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโอกาสทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเพลงอีกด้วย T-Pop ไม่ใช่แค่กระแสแต่เป็นการต่อยอดโอกาสทางเศรษฐกิจของไทยไปสู่ตลาดระดับโลก การมาของ music streaming และโซเชียลมีเดียทำให้เพลงไทยเข้าถึงผู้ฟังในต่างประเทศได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เพลงฮิตมาเร็วไปเร็ว ซึ่งเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย ดังนั้นการที่จะพา T-Pop ไประดับโลกคงไม่พ้นที่ต้องเกิดจากความร่วมมือของพวกเราคนไทย ที่จะช่วยสนับสนุนศิลปินและอุตสาหกรรมเพลงไทยในวงกว้าง เพราะสิ่งนี้จะเป็นกำลังใจที่สำคัญให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆสู่ระดับโลกต่อไป งานนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Thailand Music Countdown ในการเป็นแรงผลักดันให้วงการ T-Pop ไทยเติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมก้าวสู่เวทีระดับโลกอย่างมั่น สามารถติดตามชมรายการ Thailand Music Countdown Presented by PEPSI ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม และสามารถรับชมคลิปการแสดงทางออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของรายการ โดยจะได้พบกับ Exclusive Content ต่างๆ มากมายที่มีเฉพาะช่องทางอ และไลน์เท่านั้น สามารถรับชมทางออนไลน์และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการ Thailand Music Countdown Presented by พี อี พี เอส ไอ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม และสามารถรับชมคลิปการแสดงทางออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของรายการ โดยจะได้พบกับ Exclusive Content ต่างๆ มากมายที่มีเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้น สามารถรับชมทางออนไลน์และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการ Thailand Music Countdown Presented by Pepsi ได้ที่ YouTube Thailand Music Countdown TikTok TMC Countdown Facebook Thailand Music Countdown Instagram TMC Countdown และ X at TMC Countdown.